มีใครที่กำลังอยากอัพคะแนน ไอ เอลส์ กันบ้าง ก็เชื่อว่าทุกคนที่มาดูคลิปนี้
อ่า ใช่
ทุกคนที่ดูคลิปนี้ก็ต้องอยากอัพคะแนน ไอ เอลส์ อยู่แล้วค่ะครูพี่แอน ซึ่งหลักๆส่วนมากนักเรียนก็จะอยากได้กันอยู่ที่ประมาณอ่ะแล้วแต่เนาะ บางคนถ้าเอาไปใช้แบบไปต่างประเทศไปกดวีซ่าอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็จะอยากได้ที่ประมาณ สี่จุดห้าห้า คือเขาพอใจละ
อ่า
แต่บางคนก็บอกว่าไม่ หนูอยากเอาไว้สอบเข้าอินเตอร์
อ่า
เออ อยากไปเรียนต่อต่างประเทศ ก็อยากจะได้สัก หกจุดห้า หรือ เจ็ด หรือ เจ็ดจุดห้า หรือ แปด นะคะ
ใช
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราจะมาสอนเทคนิคนักเรียนกันว่าถ้านักเรียนเป็นคนที่พื้นฐานเบื้องต้นเลยคือได้ประมาณ
่
band ห้าเนี่ย แล้วนักเรียนอยากอัพคะแนนไปเป็น band เจ็ดเนี่ย ต้องใช้เทคนิคอะไรบ้าง ครูไมค์ของเรามาแล้วค่ะ อ่า
ค่ะ อ่ะ วันนี้เราจะมาลงลึกเรื่องเทคนิคนะคะ อัพคะแนนสำหรับ writing โดยเฉพาะเลย แล้วก็รวบรวมข้อผิดพลาดที่นักเรียนเนี่ยทำผิดบ่อยๆมาให้
อืม
ซึ่งบางทีอะค่ะ ผิดพลาดแค่แบบนิดเดียวอะ มันคะแนนเราตกได้เลยนะคะอ่ะ
อืมอืม
เดี๋ยววันนี้มาดูกัน
เพราะว่าจริงๆอ่ะใน ไอ เอลส์ Up ของเราเราก็จะตรวจ essay writing ให้กับนักเรียน ครูมายก็จะเป็นคนตรวจเลยนะคะ ตรวจแบบละเอียดเลย ครูมายก็จะมี มีคอมเมนต์ค่อนข้างเยอะว่าแบบโอ๊ย
อ่ะ
นักเรียนนะคะ คือ คือดีแล้วที่เราตรวจละเอียดนะคะ
ค่ะ
แต่เราก็จะเห็นข้อบกพร่องหรือข้อผิดพลาดของนักเรียนเยอะนะตรงนี้ก็คือเราจะเอาประสบการณ์ตรงนี้มาใช้ในการสอนในคลิปนี้ด้วยค่ะ
อืม ค่ะ อ่ะ อันนี้สมมุติเราเจอโจทย์ใน ไอ เอลส์ Task วัน นะคะ อันนี้จะเป็นสำหรับ Academic เนาะ เพราะว่าถ้าใน General อะค่ะ Task วัน ของเราจะเป็นการเขียนจดหมายแทน
อืม
อ่ะ แต่ว่าถ้าเป็นใน ถ้าเราจะสอบแบบว่าเรียนต่ออะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ก็ต้องใช้เป็นอันนี้นะคะ
ถูก
Task วัน เนี่ยเป็นกราฟ สมมุติโจทย์อันนี้ The chart above shows the number of men and women แปลว่า chart อะค่ะ โชว์ผู้หญิงและผู้ชาย ใช่ไหม จำนวนผู้หญิงและผู้ชาย in further education คนที่แบบเรียนต่อ อ่ะ in Britain in three periods
อืม
อ่า ใน สาม ช่วง ทีนี้ทุกคนสังเกตไหมคะว่ามันจะมีทับนิดนึง
อืม
หลายคนอาจจะงง อ่า ว่าตรงนี้ทำไมปีเขาถึงทับด้วย ปกติเราไม่เคยเจอเนาะ
อืม
อันนี้พิเศษนิดนึง พอมันเป็นเรื่องแบบเรียนอะค่ะ สมมุติเราเข้าเรียนปี เจ็ดสิบ นะ เราจะไปจบปีหน้าไง
อืม
คือมันเป็นปีการศึกษา เขาก็เลยต้องแบบทับว่า อ๋อ ในแบบปีการศึกษานี้นะ อ่า ก็จะมีทับแบบนี้นะคะ
เจ็ดศูนย์ถึงเจ็ดหนึ่งประมาณนี้
ใช่แต่ว่าตอนเราเขียนเนี่ยเราก็ทับแบบเขา เขาไปเลย เขาให้ปีไหนมา
อืม
แล้วก็เขียนแบบนั้นนะคะ กราฟนี้เนี่ยถ้าเรามาดูจะมีแบ่งเป็นผู้หญิงกับผู้ชาย ใช่ไหม มีแบ่งเป็น full time กับ part time อ่ะ แปลว่ามีเป็นผู้หญิงที่เรียน full time ผู้หญิงที่เรียน part time แล้วก็ฝั่งของผู้ชายนะคะ ทีเนี้ยให้ดูตัวอย่างนิดนึง ถ้าเป็น band ห้าค่ะ อันเนี้ยคัดตัวอย่างมานิดเดียวนะ จะไม่ใช่แบบว่าทั้งหมด
อืม
เพราะปกติเวลาเราเขียนพวกเนี้ยค่ะ ต้อง หนึ่งร้อยห้าสิบ คำแต่นี้คัดมาแบบให้ดูตัวอย่างว่าเออความแตกต่างมันจะเป็นยังไงนะคะ
อ่ะใช่
อย่างอันเนี้ยถ้าเป็นแบบ band ห้านะคะ This is a bar chart ก็จะขึ้นมาเลยว่า
อืม
อันนี้คือ bar chart นะ
อืม
of the number of men and women in further education in Britain in three periods
โอ้
คุ้นๆไหมคะทุกคน
เหมือนเหมือนไปก๊อบมาข้างบน <chuckles> อืม
อันเนี้ย เหมือนก๊อปมาเลย อันนี้คือก๊อปมาเลยนะคะคือเปลี่ยนแค่แบบนิดเดียว
อืม
อันนี้คือถือว่าเปลี่ยนน้อยไป
อา
อ่า เปลี่ยนน้อยไปนะคะ อันนี้ก็คือ intro และ feel copy มา
อา
คนตรวจก็จะรู้แหละ
ก๊อบปี้กันไป
copy มา
อา
อ่ะ ต่อมาสมมุติในเนื้อหานะคะ เราแต่งประโยคนี้ In nineteen seventy, most of men were studying part-time ก็ ก็ได้อยู่นะ ก็แบบเออ
อืม
คนผู้ชายส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ เรียน part time but in nineteen eighty, studying part time was decreased ประโยคนี้งง อะไรคือการเรียน part time ถูกลดลง เพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าเราอะพูดถึงจำนวนของผู้หญิงและผู้ชาย
อืม
ดังนั้นเราต้องมีคำว่า the number of men the number of women ทุกครั้ง
อา
แต่อันนี้ขึ้นมาว่าการเรียนลดลง มันจะหมายถึงว่ามหาลัยเขาไม่เปิดคอร์สสอนหรอ
อืม อืม
หรือยังไง มันก็เลยเหมือนแบบแอบกำกวมอะ
อา
อ่าอ่านแล้วแบบแอบกำกวมว่าไม่พูดถึงจำนวนคนเลย
เออ แล้วก็ไม่พูดว่าแบบผู้หญิงเรียนน้อยลง ผู้ชายเรียนน้อยลง
ใช่ใช่
อะไรแบบเนี้ยอย่างน้อยอาจจะต้องพูดว่าแบบทั้งผู้หญิงและผู้ชายมีปริมาณการเรียน studying part time ที่น้อยลง
อืม
อันนี้เขียนกำกวม เขียนไม่ละเอียดค่ะ
ใช่ แล้วก็มาต่อ studying full time was increased กำกวมเหมือนกันค่ะ เพราะมันไม่ใช่การเรียนที่เพิ่มเราต้องบอกว่าจำนวนนักเรียนนะ
อืม อาถูก
อ่า the number of full time students increased อะไรแบบเนี้ยอ่าแทน
เออ
and it was twice many students อันนี้เหมือนเขียนอ่านคนเดียว
อืม
it เราไม่รู้เลยว่า it ตรงเนี้ยเขาหมายถึง full time หรือ part time
อืม
เพราะว่าเขาพูดมาสองอันใช่ไหมคะแล้วก็มันคือสองเท่านักเรียน
อา
grammar ผิดด้วย
อืมอืม
อืมอ่านแล้วไม่เข้าใจบวก grammar ผิดอ่า
อืม
ดังนั้นเนี่ยทุกครั้งที่เราเขียนเนี่ยประธานต้องชัดเจน
ถูกต้อง
ว่าประธานจะเป็นการเรียนก็การเรียน แต่กราฟเนี้ยไม่ได้พูดถึงการเรียนเนี่ยพูดถึงจำนวนนักเรียน
อืม อืม
นะคะ แล้วก็ on the other hand อ่ะคำนี้ดีนะ on the other hand นี้ได้คะแนนอยู่
อา
On the other hand women studying full time were increased หลายคนจะผิดเยอะมาก มองเผินๆก็เหมือนถูกแต่ increase เป็น verb แล้วค่ะ เราไม่ต้องใส่ were เข้ามาอ่าเราไม่ต้องบอกว่าถูกเพิ่ม เพราะถ้า were increase เหมือนหลายคนตั้งใจอยากจะให้มันเป็น
อืม
passive voice หรือเปล่า
อื ม
หรือว่ารู้สึกว่า เอ้ย ทุกครั้งฉันต้องใส่ was หรือ were เข้ามานะ แต่ในความเป็นจริงแล้ว increase เป็น
<chuckles> อืม
verb อยู่แล้วนะคะ ก็บอกเลยว่าผู้หญิงเพิ่ม แล้วก็ and not only full time เหมือนมาเป็นติ่งนิดนึงอะจริง ๆเราสามารถเขียนได้เลยว่าผู้หญิงที่เรียน
อืม
full time และ part time เพิ่มใช่ไหม แต่นี้บอกว่า and not only full time, part time also were increased อ่ะ มี were มาเหมือนกันไม่ได้
มาอีกแล้ว were increase อืม
ส่วนอันสุดท้ายค่ะ studying full time was three times as many students as in nineteen seventy if compare อันนี้เหมือนแปลมาจากภาษาไทย
อาถ้าเปรียบเทียบอืม
อ่า โครงสร้างเหมือนภาษาไทยเลย เพราะถ้าเราแปลเป็นไทยอ่ะอาจจะรู้เรื่องอยู่นะเพราะเราบอกว่าการเรียน
อืม
full time เป็น สาม เท่า เท่ากับมากกว่าปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ถ้าเปรียบเทียบแต่ในภาษาอังกฤษเราไม่มี
อืม
if compare อันนี้ดูเป็นภาษาพูดนิดนึง
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยอาจจะไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมเราไม่ได้ดูการเรียน full time เราดูนักเรียน
อา ถูก
แปลว่าข้อผิดพลาดของอันนี้ค่ะ grammar ผิดเยอะ
อืม
อ่ะพอ grammar ผิดเนี่ยมันจะมีผลกับความเข้าใจเนื้อหา แปลว่าคะแนนเนื้อหาเราอาจจะลดลงด้วย
อืม
อ่าแล้วก็ประธานของประโยคไม่ถูก เพราะไปเขียนประโยคว่าการเรียน จริงๆแล้วมันต้องเป็นจำนวนนักเรียนนะคะ
อา จำนวนอืม
ไม่เขียนตัวเลขในกราฟเลย
อืม
อันนี้เนี่ยเขาอุตส่าห์บอกมาว่ามีกี่พันกี่ล้านคนใช่ไหมคะอันเนี้ยไม่มีตัวเลขเลย
อืม อืมอา อืม
เขียนแต่แบบคร่าวๆดังนั้นเราต้องลงรายละเอียดด้วยนะคะว่าเพิ่มเนี่ยเพิ่มจากเท่าไหร่ไปเป็นเท่าไหร่
อืม
อ่าหรือสามเท่าเนี่ยคือเป็นจำนวนเท่าไหร่นะคะ
อา
แล้วก็รายละเอียดน้อยประโยคสั้น
อืม
เพราะพอเราเขียนรายละเอียดน้อย บางคนกะว่าเอ้ยจริงๆเขียนแค่เนี้ยเขาคง get แล้วแหละว่าเราจะสื่อว่าอะไร
อืม
แต่ในความเป็นจริงแล้ว คนที่เขามาอ่านเนี่ยเขาอาจจะไม่ get ว่าเราอะอยากจะสื่อประโยคแบบไหนดังนั้นต้องเขียนเต็มๆนะคะเช่นอย่าง
อืม อา นะคะ
it was อย่างเงี้ย หลายคนอาจเขียน เอ้ย it เขาคง get มาแต่ในความเป็นจริงแล้วคนมาอ่านเขาจะไม่รู้ค่ะ
อืม ใช่
อ่ะอันนี้คือตัวอย่าง band ห้าก็จะมีความกำกวมค่อนข้างเยอะ grammar ผิดค่อนข้างเยอะนะคะ
อืม
มาดู band หกกันบ้าง
ไป งั้นเราไปดู นี่คือ band ห้า นี่คือใจดีแล้วนะที่ให้ขนาดนี้ให้ห้า
ใช่จริงๆอ่ะ
เนี่ยใจดีแล้วนะต่อไปเรามาลองดูของ band หก อ่ะ สวยขึ้นหน่อย
อ่ะ สวยขึ้นนิดนึง
อืม
นะคะ ของ band หกก็คือ สมมติพูด according to this graph แต่เอาจริงๆแล้วไม่จำเป็นอะในในคอร์สเราจะไม่มีสอนให้เขียน
อืม
according to this graph ขึ้นมาก่อนอ่ะมาดู band หกนะคะ according to this graph หลายคนเนี่ยเขียนเพราะรู้สึกว่าอยากจะเติมคำให้มันได้เยอะๆ
อืม
เออ ฉันอยากจะแบบเติมคำให้ได้เยอะแต่เขามันไม่ได้บอกเลยว่ากราฟประเภทไหน จริงๆอ่ะเราควรจะเขียนว่า the bar chart the bar chart illustrate อะไรก็ว่าไปนะคะ คือควรบอกประเภทของกราฟด้วยนะ อันนี้สำคัญ แล้วก็ the number of men and women in further education in Britain in three period อ่า มีการเติมรายละเอียดให้ อันนี้คือดีนะคะ and whether they were studying full time or part time ก็คือเขียนมาเพิ่มว่าเขาว่าเรียน
อืม
full time หรือ part time
อืม
อ่า โอเค ทีนี้ถ้ามาดูใน part ของเนื้อหานะคะ the number of male อันนี้ผิด grammar นะ
อา
เพราะว่าขอย้อนกลับไปที่กราฟนิดหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ ย้อนกลับไปที่กราฟปึ๊บ
ย้อนกลับไปอ๋อ เราต้อง
อา นี่ค่ะ
อันนี้คือในหัวข้อเขาใช้ male มาเลยใช่ไหมคะ male กับ female หลายคนก็เลยก๊อปมาเลย
อืม อา
male กับ female แต่จริงๆแล้วค่ะ male กับ female อ่ะเป็น adjective
อืม
คือหมายความว่าเราจะไม่สามารถเขียนแค่ male แบบนี้ได้
อืม
มันจะหมายถึงผู้ชายหนึ่งคน แต่เราหลายคนเนี่ยต้อง males
อื
อ่า ต้องเติม
ม
s หรือถ้าจะเขียน male แบบนี้เฉยๆค่ะ คือมันต้องมีคำต่อว่า male students
อืม
อ่า ก็คือเลือกได้ male เติม s ก็ได้หรือ male students ก็ได้นะคะ
อืม
decline slightly from หนึ่งพัน พัน
หนึ่งพัน thousands
อ่ะ เพราะว่า อ่ะ ขอย้อนกลับไปเหมือนเดิม
อืม อืม
ตรงหน่วยในกราฟอะค่ะ มันมีเขียน thousand มานะ อ่า แปลว่าจริงๆพันตรงเนี้ยค่ะ
อืม
ไม่ใช่พันคนนะ มันคือพันแล้วเราเติมศูนย์ศูนย์เข้าไปอีก คือหนึ่งล้านคน
อืม
แปลว่าเราต้องสังเกตหน่วยด้วยนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้เช็คภาษาอังกฤษอย่างเดียว ถ้าเกิดตัวเลขในกราฟผิดก็ถือว่าผิด
อา
อ่า สมมุติ แปดร้อย นะคะ หน่วยคือพันหนึ่งแปลว่าคือ แปดแสนนะ
แสน
อ่ะ กลับมา แต่ประเด็นคือหน่วยก็ถูกนะคะ แต่พันพันดูแปลกๆไหม
ใช่ เขียนไปเลยไหม
มัน
หนึ่งล้านไหม
เออมันควรจะหนึ่งล้าน one million ไปเลยค่ะ
เออ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ thousands สมมุติว่าถ้าใช้ thousand ได้เนาะ
อืม
ยังไงเราก็ไม่เติม s
อืม
อ่า เพราะว่าถ้ามีตัวเลขกำกับอะ thousand จะไม่เติม s
อืม
นะคะ in อ่ะ อันนี้ปีถูกแล้ว to อันนี้ก็ควรเป็น แปดแสนห้าหมื่น ไปเลยอะ เออ ไม่ต้องเขียน
อืม
แปดร้อยห้าสิบพัน ดูแปลกๆนิดนึงแบบครึ่งแรกเป็นคำ
ใช่ค่ะ แปลกจริง
ครึ่งหลังเป็น เอ้ย ครึ่งแรกเป็นตัวเลขครึ่งหลังเป็นคำ
เป็นหนูอืมข้างหลังเป็นอืม
มันดูแบบเออ ควรจะเปลี่ยนเป็นเลขอย่างเดียวไปเลยนะคะ
ใช่
อ่ะ มีการใช้ however ดีนะ อันนี้คือบอกตัวเลขชัดเจนแล้วว่า
อืม
ลดลง ลดลงเล็กน้อยจาก หนึ่ง ล้านไปเป็น แปดแสนห้าหมื่น ในปีนี้ however this figure rose back เพิ่มกลับมาที่ เก้าแสน in หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ทับเก้าหนึ่ง จริงๆ ประโยคนี้ดีนะ แค่เปลี่ยนหน่วยตัวเลขเท่านั้นเอง
อืม
แล้วก็เปลี่ยน subject นิดนึง เติม s เข้าไปนะคะ แต่ว่าถือว่าโอเคมากขึ้นเนาะ ก็จะได้คะแนนเยอะกว่าเมื่อกี้ คืออ่านแล้วรู้เรื่อง รู้รายละเอียด
อืม
รู้ตัวเลขเนาะ On the other hand ในอีกด้านหนึ่งก็คือ พอเราจะพูดถึงอีกฝั่งหนึ่งอะค่ะ
อืม
ก็ใช้ on the other hand ขึ้นก่อน In the case of females อันนี้ถูกแหละ เติม s อันนี้ถูก
อืม
The proportion อ่า หลายคนเวลาเราไปอ่าน sample อุ๊ย รู้สึกว่าเขาใช้คำสวยจังก็เลยก๊อปมา
อืม
แต่ proportion นะคะใช้ไม่ได้สำหรับอันนี้ proportion เอาไว้ใช้กับเปอร์เซ็นต์
อืม
อ่า เปอร์เซ็นต์ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเราบอกว่ามี เจ็ดแสน คนน่ะ มันต้อง number
อืม Number แปลว่าจำนวน
ต้องไม่ใช้ proportion นะคะ ต้องเป็น number อ่า ดังนั้นต้องใช้ให้ถูกสถานการณ์ด้วย อ่า ก็เป็น the number started at เจ็ดแสน
อืม
อันนี้เหมือนกัน ควรเขียนเป็นเลขไปเลย In หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เอ้ย in หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ทับเจ็ดหนึ่ง and then increase หลังจากนั้นเพิ่มในช่วงนี้ไปเป็น well over เกินหนึ่งจุดล้าน
อืม
เอ้ยหนึ่งจุดหนึ่งล้าน
อืม หนึ่งจุดหนึ่งล้านอา
อ่ะ อันนี้ก็คือดีขึ้นเยอะเลยนะคะ แต่ยังมีข้อผิดพลาดอยู่หนึ่งคือหน่วยผิด ต้องเขียนเป็นเลขไปเลยประธานมีผิดบ้างตรง
อืม
males ไม่ได้เติม s แล้วก็ตรงแทนที่จะเขียน
อา
number ไปเขียน proportion
อืม
แต่ใส่รายละเอียดมากขึ้นและตัวเลขถูกต้อง
อืม
อ่ะ แปลว่าเนี้ยค่ะ คะแนนเนื้อหาเนี่ยได้ แต่จะไปผิดเรื่องคะแนน grammar กับการใช้ vocab อ่ะ
แล้วก็ ก็จะได้ประมาณ หก
ใช่ ก็จะได้ประมาณ หก
อืม
อันนี้คือใจดีนะ จริงๆอาจจะ
อืม
ห้าจุดห้า
อา
จริงๆอาจจะ ห้าจุดห้า
<chuckles>
อ่า ต่อมา band เจ็ดค่ะ
โอ้มา
อันนี้เป็นตัวอย่างบางส่วนเนาะ band เจ็ด เนี่ย มองภาพรวมคือแบบ อุ๊ย มีคำยากๆโผล่ขึ้นมา เพราะ band เจ็ด
อืม
เขาให้คะแนนคำศัพท์ด้วยคำศัพท์ดีขึ้น ตัวเลขถูก โครงสร้างถูกนะคะ มาดู intro กัน ซึ่งในคอร์สเนี่ย ตอนเราสอนนะคะ แล้วก็คือสอนแบบ standard band เจ็ด เลย คือถ้าใครเขียนได้ตามในคอร์สเนี่ย
อืมถูก
ก็คือได้ band เจ็ดแน่นอนนะคะ
เจ็ด
อย่างอันเนี้ยเวลาเราขึ้นค่ะ the bar chart illustrates อ่า จะไม่มี according to this graph หรือ
อืม
this is a bar chart แล้ว เราจะบอกประเภทของกราฟขึ้นมาก่อน แล้วก็ illustrate เหมือนโชว์เนาะ ก็คือใช้เป็น
ใช่ค่ะ
illustrate แทนแบบเพิ่มคะแนนคำศัพท์หน่อย
ถูก
อ่า illustrates that the number of males and females engage in further education in Britain
อืม
แล้วก็ขึ้นประโยคใหม่ว่า it shows whether มันเนี่ย ก็คือหมายถึงว่า the bar chart เนี่ย shows ว่า
อา
they were studying full time or part time ในปีนี้นี้นี้
อืม
อ่ะ ก็คือบอกปีมานะคะ ทีนี้ในส่วนของเนื้อหาค่ะ จะใช้คำสวยนิดนึง with regard to คำนี้แปลว่าในด้านของ เหมือนเราจะพูดหัวข้อขึ้นมาก่อนนะว่าเราจะพูดของ full time หรือ part time ก่อน ก็เลยบอกว่าในด้านของ part time อ่า ในด้านของ part time education the number of male students อันนี้คือ subject ถูกอะเนาะจำนวนของนักเรียนผู้ชาย began at เริ่มต้นที่
อืม
หนึ่ง ล้าน อ่ะ เขียนเป็น หนึ่ง ล้านและในปีนี้
อืม
and then decreased slightly ลดลงเล็กน้อย to around เก้าแสน by the end of หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
อืมละเอียด
ก็คือไม่มีข้อผิดพลาดเลย
อืม เขียนละเอียด
อ่า ไม่มีข้อผิดพลาดเลย meanwhile ในขณะเดียวกัน อ่ะ เวลาเราขึ้นอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ก็ใช้เป็น meanwhile ก็ได้หรือ on the other hand คำเมื่อกี้ก็ได้นะคะ
อืม
ในขณะเดียวกันเนี่ย ผู้หญิง the number of women studying อันเนี้ย ing อ่ะ คือย่อมาจาก who studied
อืม
อ่ะ คนที่เรียน เราย่อเป็น studying verb ing ไปเลยก็ได้นะคะ The number of women studying part-time rose steadily เพิ่มเรื่อยๆ จากประมาณ แปดแสน ในปีแรกนะคะ to well above หนึ่งล้านในปีสุดท้าย
อืม
อ่า แปลว่าสิ่งที่อัปเกรดขึ้นมาค่ะ คือมีการใช้ synonym อ่า มีการใช้ synonym เปลี่ยนคำ แล้วเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราใช้เป็น male กับ female เนาะ มีการเปลี่ยนเป็น
อืม
women อ่า ก็คือเป็น synonym ของ
ถูก
females นะคะ academic vocabulary เป็นคำศัพท์ที่สำหรับการเขียนอะเป็นคำศัพท์วิชาการ
สูงขึ้น อืม
อ่า แล้วก็มี conjunctive adverb พวก conjunctive adverb หมายถึงว่า
เออ
meanwhile พวกนี้
อาพวกคำ ช คำสันธานต่าง
อ่า
ๆ นะคะนักเรียน
ใช่ meanwhile แต่ก่อนหน้านี้ก็มีใช้นะคะ ตัวอย่าง band อื่น เช่นเขาใช้ however เนี่ย ก็ถือว่าเป็น
อืม
conjunctive adverb เหมือนกัน อ่า linking มีการ link แล้วก็การอัพคะแนนอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือเราต้องมีคำเชื่อมด้วย
อืม
อ่า คือเป็นพวก linking device เช่นอาจจะเพิ่มเติมจากอันนี้นะคะ เพราะอันนี้ตัดมาแค่บางส่วน
อืมอา
แต่ว่าของจริงอ่ะคือต้องมีใส่ เช่นอาจจะเป็น while
อา
ในขณะที่เปรียบเทียบสองฝั่งเชื่อมสองประโยคไปเลยนะคะ although อ่า แต่อย่างคำที่ไม่ควรใช้อ่ะ เช่น but
อืมมันง่ายไป
so อะไรอย่างเงี้ยเราใช้พูดแบบ speaking เนาะ แต่ว่าพอเอามาใช้เขียนเนี่ยอาจจะดูง่ายไปนิดนึง
อา
แล้วคะแนนมันจะ drop เยอะ
อืม อืม
อ่ะ เพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าการเขียนของ ไอ เอล อ่ะ เขาไม่ได้อยากไม่ได้อยากใช้ภาษาแบบ everyday เขาอยากใช้ภาษาแบบขอวิชาการเลยได้ไหม
อืม
อันนั้นจะต้องเป็นคำศัพท์ที่เราเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ
อืม อาซึ่งคำเชื่อมเนี่ยมีไป โอ้โฮ ต้องบอกว่าโคตรจะมีประโยชน์ถ้าใช้คำนี้นะคะ
จริง
เพราะฉะนั้นพวก fanboys ต่าง ๆ เนี่ยพยายามเลี่ยง อาถ้าอยากเพิ่มคะแนนนะคะ
อืม
แต่ให้ไปใช้พวก เอ่อ adverb ที่เป็น conjunctive ต่าง ๆ นะคะ หรือพวก เอ่อ conjunction ต่าง ๆ เนาะที่มันดู
ค่ะ อ่ะ
level สูงกว่านั้นนะคะทุกคน
ค่ะ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเช็คความถูกต้องของเนื้อหาและตัวเลขด้วย อย่าใส่ใจแต่แบบ
อืม
อุ๊ย ฉันเขียนภาษาอังกฤษถูกแล้ว เช็คตัวเลขด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติเราใส่ตัวเลขมาผิด เช่นสมมุติว่าในกราฟเนี่ยมัน แปดแสนเราไปใส่แบบห่างเยอะเลย
อืม
ห้าแสน อย่างเงี้ยถือว่าผิดนะคะ
เออดูผิดใช่ๆ ๆ บางทีดูผิด บางคนอะเก่งภาษาอังกฤษจริงนะ แต่ว่าเหมือนไม่รอบคอบก็ไปดูตัวเลขผิด
อ่า
ดึงตัวเลขมาผิด อะไรเงี้ยค่ะ ก็โดนหักคะแนนอีก เสียดายนะคะ
ใช่ค่ะ ดังนั้นใน writing นะคะ ก็คือเราควรจะมี สี่ point นี้ keep in mind เนาะ หนึ่ง คำศัพท์ พยายามแบบรู้ synonym เยอะๆเช่นอย่างคำว่าเพิ่ม
อืม
พูดแบบไหนได้บ้าง ซึ่งเราก็จะมีสอนในคอร์สเนาะ
อืม
แบบให้ synonym เยอะมาก
อืม ใช่นะคะ
นะคะ
ครูมายจะสอนแบบคำศัพท์ให้เยอะมากเลยเท่าที่ครูแอนดู คือแน่นอนว่าคอร์สที่เราสอนเนี่ยมันก็ต้องมีความ intense นิดนึงนะคะเพราะว่าเราอยากจะติวสอบเลย
อืม
แต่ว่าเนื้อหาที่เราจะให้เราก็พยายามให้เนื้อหากับคำศัพท์เต็มที่นะคะ
ค่ะ แล้วก็มีพวกคำเชื่อม
อืม
อ่ะ อันนี้ต้องใช้ แล้วก็ความถูกต้องของกราฟเนาะ
อืม แกรมมง grammar ต่างๆ เหมือนกับว่าการเลือกใช้ เอ่อ โอเค ถ้าใช้ passive voice อาจจะดู advanced ขึ้นกว่า active แต่ว่าต้องเลือกใช้ให้ถูก
อืม
บางคนเหมือนฝืน
ใช่ ใช่
อืม ที่จะใช้ grammar แบบเอาให้มันดูสละสลวยเลย แต่ว่า อ้าว ตาย กลายเป็นผิด อย่างเช่น คุณไปใช้ conjunction ที่มันเป็น contrast ขัดแย้งกันในประโยคที่จริงๆแล้วมันเสริมกัน
อืม ใช
คุณก็ผิดนะคะ
่
เพราะฉะนั้นอย่าพยายามฝืน เราต้องมีความรู้ที่แม่นมากพอที่จะเลือกใช้คำศัพท์ที่มันถูกต้องหรือ grammar ที่มันถูกต้องได้ด้วย โอเคค่ะทุกคน และนี่ก็คือคร่าวๆ ของแบบเทคนิคนะ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างสั้นๆนะทุกคน
ค่ะ
อย่างที่บอกเลยว่าถ้าอยากจะเรียนแบบจัดเต็มก็มาเจอกับครูพี่แอนและครูไมค์แล้วก็ Teacher เคเลนได้นะคะ ในคอร์ส ไอ เอลส์ Up ของพวกเรานะคะ ครูไมค์มีอะไรอยากฝากถึงนักเรียนไหม
ค่ะ ก็ฝากว่าอย่างเวลาเราเขียนเนาะอาจจะแบบว่าทบทวนแล้วก็ดูข้อผิดพลาดของตัวเอง ถ้าเกิดสมมติว่าเราสามารถแก้ข้อผิดพลาดเนี่ย การเขียนของเราจะดีขึ้นเรื่อยๆ
อย่างแน่นอนค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นฝากไว้นะ อยากให้ครูพี่แอนและครูไมค์นะคะ สอนอะไรเพิ่มเติมนะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ